เก็บสะระแหน่ไปขายจ้า อันนี้สิไปส่งไสนะคะ
ส่งแม่ค้าในหมู่บ้านจ้า
ตัดแบบใดให้เพิ่นนี่
ตัดแบบให้เพิ่นไปมัดเป็นกำละของเพิ่นนะ เอาส่ง
กำละ 5 บาท
กำละ 5 บาท แต่ว่าเฮาส่งเพิ่นเป็นกิโล
สะระแหน่ในกล่องโฟม อันนี้อายุได้ 1 เดือน นี่ค่ะ ใบใหญ่แฮงเลยค่ะ เบิ่ง ตัวนี้คือเฮาตัดไปขยายต้นพันธุ์หน่อยเนาะ
ขยายต้นพันธุ์
เรื่อยๆ
ตัดขายนำ
ตัดขายนำ เฮ็ดต้นพันธุ์ขายพร้อมนะคะ อันนี้ผักขะแยงก็ได้ตัดไปขาย
ต้นกำลังอวบ
แม่นค่ะ ผักขะแยงนา ผักขะแยงมันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ เฮาก็ตัดขยายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ขายต้นพันธุ์หน่อยเนาะ อันนี้คือมันเหลือจากที่เฮาขายต้นพันธุ์เนาะ คือมันงามแฮงว่าซั่นเถาะ เฮาก็เลยสิตัดไปส่งร้านค้าเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาถามว่ามีผักขะแยงบ่เนาะค่ะเนาะ ปลูกง่ายแฮงเนาะไอ้เนาะ อวบแฮง
ก็สิง่าย แต่ยามฮ้อนก็สิกระแดงกระแดง
แต่ว่าเฮาก็ปลูกได้เนาะ หน้าฝนเฮาก็ปลูกได้ ทุกอย่าง ต้นผักขะแยง 2 ปีที่แล้ว เฮาก็ขยายมาเรื่อยๆเนาะเนาะ บ่ได้ซื้อต้นพันธุ์มาใหม่เด้ มีแต่ขยายเอาเองนะคะเนาะ ตัดแล้วก็ให้มันเกิดใหม่แม่นบ่ เอ้ย ให้มันแตก
ให้มันออกมาใหม่ ถ้าจ่งไว้มันแก่มันสิบ่งาม
แฮงตัดมันก็แฮงแตกใหม่เนาะ
ถ้าตัดออกไปเรื่อยๆ มันก็แตกใหม่ มันก็งาม
มันตัดแต่งนำเนาะ เฮาก็สิได้ผักขะแยงสวยๆนะคะ
มันออกมาจริงๆ มันพร้อมที่สิแก่ พร้อมตัดนะ พร้อมขาย มันล้มลงมา
นี่นะคะ อวบแฮง
พร้อมขาย ถ้าปล่อยไว้เป็นดอกก็แก่บ่งาม
แม่น ผักขะแยงอันใดที่มีดอกทุกอย่างแหละค่ะ ถ้ามีดอกเฮาต้องตัดออกนะคะ เพราะว่าต้นมันสิแก่เนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านก็ได้เด้ ใส่แบบชั้นสามระดับแบบนี้ ประดับสวนไปเลย หรือว่าเฮาสิปลูกแบบอย่างละกล่อง ผักสวนครัวเฮาเนาะ ก็ได้คือกัน ได้อีกแล้วหนึ่งกล่องค่ะ ไป เฮาไปแพ็คใส่ถุงไปส่งร้านค้าเนาะ เฮาสิใส่ถุงแล้วก็ลองชั่งเบิ่งเนาะว่ามันสิได้จักโล ฮอดโลบ่อีก น่าจะได้อยู่เนาะ มันหนักอยู่เด้ บ่เปื้อนมือนำเนาะ บ่มีหญ้านะ เพราะว่าเฮาตัด เฮาบ่ได้ปลูก แกะออก ชั่งเบิ่งว่าได้จักโล 1 โล อันนั้นก็จะขายนะ หอมก็จะขาย ต้นใหญ่ๆ อวบๆ